ก็คือกับข้าวของวันนี้
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้
มันคือไข่ต้มเว้ย
โอ้ มันเล่นเราแล้ว กะจะเอาไปใส่มาม่าซะหน่อย เป็นไงบ้างลูก ข้างล่างทำไมไม่เป็นไรวะ อ๋อ มันไม่ใช่ไอ้หม้อนั้น โอเค กูจะไม่มีที่วางนะฮะ เอาอะไรเย็นๆมาดิ มา ขอน้ำหน่อยลูก ขออนุญาตนะขออนุญาตตัดคลิป
แล้วตอนนี้ผมก็ได้น้ำมาแล้ว โอเค ที่จะเอาไปวางตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้แล้วไม่ใช่วางตรงไหนโคตรมาม่า โอเคเราต้องหาอะไรมาตักนะฮะขออนุญาต
โอเค กูเอาช้อนตักข้าวมาตัก อ่า โอเค ไข่ต้องเย็นไว้ก่อนนะ ตอนนี้ไข่ต้มเย็น วิธีการทำอาหารปัญญาอ่อนนะฮะ โอเคก็ต้องขอตัวลานะ ยังไม่ลา อืม โอเค ขอแบบเอาไข่
แล้วผมก็ได้ปอกเปลือกและใส่ไข่มันเข้าไป สภาพมันก็ออกมาแบบนี้นะ
พอดีมันยังต้มไม่นาน แต่มันก็ ไม่ได้นะครับ ท้องเสียก็ ใครอย่าทำตามผม เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี